สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ก็เนื่องจากว่าเธอโชว์ฟอร์มได้อย่างโอ้โหสุดยอดเยี่ยมกระเทียมทองเลยนะครับ โอ้โหในรอบที่สามเนี่ยนะครับโอ้เธอทำผลงานได้อย่างโอ้โหยอดเยี่ยมนะครับ ก็พาทีมรั้งที่สี่ในลีกนะฮะแล้วก็ผงาดเป็นหนึ่งในเจ็ดของผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีกเกาหลีใต้ในรอบที่สามนะครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหก หลังจบวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามทับยี่สิบสี่ รอบที่สาม ซึ่ง IBK Altos ต้นสังกัดของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์โชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรง แข่ง หก นัด ชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง มีทั้งหมด ยี่สิบแปด คะแนน รั้งอันดับ สี่ ของตารางนะครับ ล่าสุด ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ก็ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดของผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ก็คือระหว่างวันที่ สอง ธันวาถึง ยี่สิบห้า ธันวาก็คือประจำรอบที่สามนะฮะก็ในตำแหน่งเซตเตอร์ร่วมกับเพื่อนอีกสองท่านนะครับก็คือ อาบคอมบี้บีหลังแล้วก็ ชินยอนคยอง ลิเบโรตัวรับอิสระโดยเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำรอบที่สามนะครับมีดังนี้หัวเสา คิมยองคยอนพิงค์สไปเดอร์ก็คือกัปตันคิมนะครับแล้วก็คังโซวีทีม จี เอส Caltex ส่วนบีหลังก็คืออาเบอร์คอมบี้จาก IBK Altos ส่วนมิดเดิลบล็อกก็เป็นยังฮโยจินของ Hyundai Hillstate กับแบยูนาของ Hi Pass ส่วนเซตเตอร์ก็เป็นพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับจาก IBK Altos ลิเบโรก็ชินยอนคยองจาก IBK Altos ก็เรียกได้ว่าในรอบสามนี้โอ้โหทีม IBK Altos เข้ามาถึงสามคนเลยนะครับสำหรับตารางคะแนนหลังจบรอบที่สามมีดังนี้นะครับอันดับหนึ่งก็เป็นทีม Hyundai Hillstate มี สี่สิบเอ็ด คะแนนก็คือทีมของน้องสองนะครับ แข่ง สิบแปด นัดชนะ สิบสาม แพ้ ห้า อันดับสองก็คือ Pink Spider ของกัปตันคิม มี สามสิบเก้า คะแนนแข่ง สิบแปด ชนะ สิบสี่ แพ้ สี่ ส่วนอันดับสามคือ จี เอส Caltex มี สามสิบสี่ คะแนนแข่ง สิบแปด นัดชนะ สิบสอง แพ้ หก ส่วนอันดับสี่ IBK Altos ก็คือทีมของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ มี ยี่สิบแปด คะแนนแข่ง สิบแปด นัดชนะ สิบ แพ้ แปด ส่วนอันดับห้าคือทีม Red Spark ของเมกาวตี มี ยี่สิบสี่ คะแนน แข่ง สิบแปด นัดชนะ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด ส่วนอันดับหก คือทีม Expressway High Plus ของธนัชชาสุขสดมี สิบหก แต้มแข่ง สิบแปด นัดชนะ ห้า แพ้ สิบสาม ส่วนอันดับสุดท้ายก็คือ เอ ไอ เอ ไอ Pepper หรือ Pepper Bank นะครับ มีเพียง เจ็ด คะแนนแข่ง สิบแปด นัดชนะ สอง แพ้ สิบหก โอ้โหเรียกได้ว่า ในรอบที่สามนี้ทีมของ IBK Altos นี่ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ทีมขยับขึ้นมาเป็นอันดับสี่น่าจะอยู่อีก <laughs> นานเลยนะครับเพราะว่าคะแนนตอนนี้ก็ปกติจะสลับกับทีมของเมกาวตีนะฮะแต่ตอนนี้ก็ทิ้งห่างของเมกาวตีไป ถึง สี่ คะแนนนะครับ เพราะว่า IBK มี ยี่สิบแปด แล้วก็ของเลสบักเมกาวตีมี ยี่สิบสี่ ก็ถ้ายังรักษาฟอร์มแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงอันดับ สาม เพราะว่าเป้าหมายหลักของทีมของชมพู่ตั้งเป้าไว้ว่าในฤดูกาลนี้ต้องการติด top three ก็คือ หนึ่ง ใน สาม นะครับสำหรับในรอบที่ สี่ ที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ก็จะเป็น ทีมของ IBK Altos นะครับ เปิดบ้านต้อนรับทีมของ น้องสองวิภาวีฮะคือทีม Hyundai Hillstate นะครับ ก็ อย่าลืมให้กำลังใจ สองสาวไทยเช่นเคยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจสปอร์ตด้วยการกด subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ